รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลูกทุ่งอินเตอร์ขอน้อมเสนอแนะนำ ทุกทุกคอลัมน์เขียนตามความจริงทุกอย่าง
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
ลูกทุ่งอิน
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ลูกทุ่งอินเตอร์ออนทัวร์
ลูกทุ่งอินเตอร์ออนทัวร์พบกับผมครับตุ่นอินเตอร์ครับ
พิมพิราพนอมเจตค่ะ
คุณผู้ชมครับเราเจอกันเป็นประจำนะครับ ที่นี่แห่งนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับผม
ใช่แล้วค่ะ และไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราไปดูกิจกรรมดีๆ กันเลยดีกว่าค่ะ
ห้องอาหารยกยอคลองสาน อาหารซีฟู้ดสุดเลิศ และเพลิดเพลินกับลีลาศริมฝั่งเจ้าพระยา โทร 024371121 ร่วมสนุกกับนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์ ด้วยการกดโหวตศิลปินลูกทุ่งดาราที่คุณชื่นชอบ 1 ชื่อต่อการส่ง 1 ครั้ง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โดยพิมพ์ LU และตามด้วยชื่อศิลปินลูกทุ่ง และดาราที่คุณชื่นชอบ แล้วกดส่งมาที่ 4890011 ศิลปินและดาราที่ได้ขึ้นปกนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์คนต่อไป อยู่ในมือคุณ
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วย
มาแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปงานแถลงข่าว การประกวดขับร้อง เพลงพระราชนิพนธ์ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร กรุงเทพมหานคร โดยสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว ได้จัดกิจกรรมประกวดขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อเป็นการเผยแพร่ให้เยาวชนไทย ได้รับทราบถึงพระอัจฉริยภาพ ด้านการดนตรี รู้คุณค่าและซาบซึ้งในบทเพลงพระราชนิพนธ์อันแสนไพเราะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผู้เป็นที่รักและเทิดทูนของปวงชนชาวไทยค่ะ โดยการแถลงข่าวมีขึ้นเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา ณ ห้องรัตนโกสินทร์ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ในงานมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร นายอมรกิจเชวงกุล เป็นประธาน พร้อมด้วยคุณอาภาพัฒน์หินซุย และคุณสุทินวิไกรกิจ ผู้อำนวยการเขตลาดพร้าว ร่วมในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
โครงการประกวดเพลงพระราชนิพนธ์นะครับของกรุงเทพมหานครซึ่งจัดทุกปี ปีนี้เป็นปีที่ 13 นะครับเป็นการชิงถ้วยของพระบรมโอรสาธิราชนะครับ ซึ่งการจัดขึ้นครั้งนี้เรามีวัตถุประสงค์อยากจะให้เด็กเยาวชนของเราเนี่ยรู้จักเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้ถึง 48 เพลง เราได้คัดเลือกมา 15 เพลงนะครับ โดยทางท่านอาจารย์ได้คัดเลือกเป็นอย่างดีแล้ว ซึ่ง 15 เพลงนี้ก็จะมีการชิงกันหลายรอบ รอบสุดท้ายจะจัดขึ้นวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการหนึ่งที่ช่วยทำให้เด็กหรือเยาวชนไทยเนี่ยได้รับทราบซึมซับเอาบทกวีบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้ในเพลงเหล่านี้เป็นเนื้อหาสาระที่สมควรแก่ชีวิตที่เราจะได้เรียนรู้นะครับ ก็เป็นหนึ่งในโครงการดีๆ ที่กรุงเทพมหานครจัดทำขึ้น ปีนี้เราตั้งใจว่าในวันชิงชนะเลิศอยากจะจัดให้เป็นมีการถ่ายทอดสด ก็ขอทางสื่อด้วยนะครับว่าทางช่องไหนที่สะดวกที่จะถ่ายทอดสดงานนี้ทางคณะกรรมการพร้อมที่จะรับ ซึ่งเนื่องจากว่างบประมาณคณะกรรมการมีน้อยมากนะครับ เราทำกันด้วยใจจริงๆก็ขอเชิญชวนผ่านสื่อรวมทั้งสปอนเซอร์ที่อยากจะเข้ามาช่วยสนับสนุนการจัดการประกวดครั้งนี้กรุงเทพมหานครก็ยินดีนะครับ เราอยากเป็นเจ้าภาพ แต่ขณะเดียวกันเราก็อยากได้เจ้าภาพร่วมด้วยครับ
เรามาต่อกันที่งานเปิดตัวเกษตรอินทรีย์ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 11-13 พฤษภาคม 2558 ที่เดอะวอล์กเกษตรนวมินทร์ ชมชิมช็อป โดยภายในงานพบกับกิจกรรมมากมาย เช่นชมนิทรรศการเกษตรอินทรีย์ สาธิตการทำอาหารจากแตงโม การประมูลแตงโม การแข่งขันกินแตงโม สินค้าอินทรีย์จากจังหวัดยโสธร การแสดงของศิลปินนักร้อง อาทิ วิทย์มหาชน อ้ำนันทิยา โดยมีการแสดงสนุกๆตลอดงานเลยค่ะ
การจัดงานในวันนี้จังหวัดยโสธรเราถือว่าเป็นการเปิดตัวการที่พวกเราได้รวมใจกันทำงานเพื่อ พี่น้องประชาชนเกษตรกรในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเป็นความโชคดีเป็นพื้นฐานของคนยโสธรอยู่แล้วครับ ที่เขามีความ สมัครสมานสามัคคีและก็มีการรวมกลุ่มกันมา แต่ในอดีตที่ผ่านมาเป็นเพียงการรวมกลุ่มแบบหลวมๆนะครับแล้วก็ทางราชการเราก็ช่วยลงไปช่วยอย่างไม่เป็นระบบ พอที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการจัดทำข้อมูลให้เกิดความชัดเจนในเรื่องตัวบุคคลในเรื่องของกลุ่มขึ้นมา พอเราได้รับความชัดเจนในสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็กำหนดกลยุทธ์ในการทำงานของเราเป็นรูปแบบทุกส่วนราชการลงไปช่วยโดยมีพี่น้องเกษตรกรเป็นจุดศูนย์กลางของการดำเนินการ เราได้รับการตอบรับในช่วงระยะเวลานี้ได้รับการตอบรับจากพี่น้องเกษตรกรดีมากในเรื่องของความเข้มแข็งมีความชัดเจนนะครับในเรื่องของกลุ่มต่างๆ
ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ ตั้งใจไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ
เบิ่งแยงพ่อแหน่เด้อ
เอ้ยยังบ่ต้องห่วงดอก
เดี๋ยวฝนสิฟ้าวกลับมา
ให้ตั้งใจเฮ็ดงานเด้อลูกเด้อ
เบิ่งดวงตะเวนละฟ้ายามเย็นทุกคราวเหงา ใจ คิดฮอดคนไกลกินอยู่จังใดน้อพ่อกับแม่ จากมาโดนแล้วลูกสาวอยากเฝ้ากลับไปดูแล แต่ยังทำได้เพียงแค่ยืนชะแงเบิ่งทางเมื่อบ้าน วาดหวังในใจอยากเก็บเงินไปทำทุนสกอน แต่ยังเดือดร้อนลุ่มลุ่มดอนดอนพอใช้รายวัน หลายคราวแสนเหนื่อยแทบท้อใจท้อจากคนจากงานในยามน้ำตาไหลผ่านบอกใจกัดฟันลุกยืนสู้ใหม่ ตัวอยู่เมืองไกลแต่หัวใจอยู่ที่บ้านเฮา ลำบากแค่ไหนทนเอาผู้สาวบ้านนอกคนนี้สู้ไหว สิไขว่คว้าฝันไปเป็นรางวัลให้แม่ภูมิใจ หากยังเอาดีไม่ได้สิบอกกลับไปให้อายใครเขา ฝากดวงตะเวนส่งความห่วงใยจากสาวไกลบ้านหวังอีกบ่นานคงได้หอบฝันหวนคืนบ้านเฮา ถ้าลูกแน่เด้ออย่าลืมห่มผ้ายามคืนมันหนาวบ่ต้องเป็นห่วงลูกสาวเลือดอีสานเฮาบ่มี อดตาย ฝากดวงตะเวนส่งความห่วงใยจากสาวไกลบ้านหวังอีกบ่นานคงได้หอบฝันหวนคืนบ้านเฮา ถ้าลูกแน่เด้ออย่าลืมห่มผ้ายามคืนมันหนาวบ่ต้องเป็นห่วงลูกสาวเลือดอีสานเฮาบ่มีอดตายกราบพระขอพรทุกคราวให้ฝันของสาวบ้านนอกเป็นจริง
ฝนสิฟ้าวไปเฮ็ดงานเก็บเงินให้ได้อีกก้อนหนึ่ง บ้านของเราสิได้สำเร็จตามความฝันของเราจักเทื่อ
ตัวอยู่เมืองไกลแต่หัวใจอยู่ที่บ้านเฮา ลำบากแค่ไหนทนเอาผู้สาวบ้านนอกคนนี้สู้
สนับสนุนโดยคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์และนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์อ่านลูกทุ่งอินเตอร์เล่มเดียวเหมือนเป็นเหยี่ยวข่าวของวงการลูกทุ่งบริหารงานโดยตุนอินเตอร์
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยว
อัปเดตข่าวสารวงการลูกทุ่งก่อนใครที่ www.luktunginter
อุบลมารักคนสุพรรณถึงบ้านไกลกันนะเจอกันข้ามซอยบ้านเธออยู่ทับ100ส่วนบ้านของน้อยอยู่ทับ90มองตาแล้วก็ไม่กระพริบย้ำเดินออกซอยจีบน้อยทุกวันบ้านเธอก็อยู่เมืองละสุพรรณบ้านฉันก็อยู่เมืองละอุบลบุพเพล้นรักกันข้ามซอย น้องมาขายลอตเตอรี่ส่วนตัวคนดีทำประตูอันลอยเงินเดือนแล้วก็ไม่ใช่น้อยถ้าเราแต่งงานนะดาวบ้านได้เลยจะซื้อที่ย่านคลองเตยหรือย่านดอนเมืองรุ่งเรืองแน่นอนดาวแล้วมาช่วยกันผ่อนเดือดร้อนเรามาช่วยกันแก้ต่างดูแลรักกันข้ามซอย กะจังว่าตัวของหน่อยเป็นคนอุบลมาสนบ้านเสาบุกเพหรือถึงได้มาพบเจ้าสองทางต่างหากันเขาว่าคนเมืองสุพรรณเขาว่าคนเมืองสุพรรณหล่อๆทั้งนั้นแต่มีหลายใจถามพี่เท็จจริงแค่ไหนถามพี่เท็จจริงแค่ไหนก็ยังสงสัยยังแคลงใจอยู่จะบอกให้รู้คนอุบลใจเดียวจะบอกให้รู้คนอุบลใจเดียว เหนือใต้อีสานออกกลางถึงคนทิศทางมันก็ไม่สำคัญขอเพียงหัวใจตรงกันอุบลสุพรรณนะคู่กันกลมเกลียวข้าวเจ้าแล้วจะปนข้าวเหนียวแล้วก็แซ่บทั้งนั้นละกินกันบ่เบื่อเมื่อวานเพียงให้หนึ่งเผื่อวันนี้น้องให้พี่หุงเผื่อต่างจุนเจือรักกันข้ามซอย นั้นแต่มีหลายใจถามพี่เท็จจริงแค่ไหน ถามพี่เท็จจริงแค่ไหนก็ยังสงสัยยังแคลงใจอยู่จะบอกให้รู้คนอุบลใจเดียวจะบอกให้รู้คนอุบลใจเดียว เหนือใต้อีสานออกกลางถึงคนทิศทางมันก็ไม่สำคัญขอเพียงหัวใจตรงกันอุบลสุพรรณนะคู่กันกลมเกลียวข้าวเจ้าแล้วจะปนข้าวเหนียวแล้วก็แซ่บทั้งนั้นละกินกันบ่เบื่อเมื่อวานเพียงให้หนึ่งเผื่อวันนี้น้องให้พี่หุงเผื่อต่างจุนเจือรักกันข้ามซอย
สนับสนุนโดยคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์และนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์อ่านลูกทุ่งอินเตอร์เล่มเดียวเหมือนเป็นเหยี่ยวข่าวของวงการลูกทุ่งบริหารงานโดยตุนอินเตอร์
ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน
ผลิตภัณฑ์แอปคูเซ่ตอบโจทย์หน้าใสไร้ริ้วรอย 087 080 5808 สารแทนคุณเพื่อดินที่สมบูรณ์ยิ่งยงยอดบัวงาม
I love you อะไรก็ I love you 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 อะไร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 ก็ I love you รักก็บอกไม่รักไม่รักก็บอก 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 ไม่รัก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 ก็บอก I love you อะไรก็ I love you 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 อะไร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 ก็ I love you รักก็บอกไม่รักไม่รักก็บอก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 ไม่รัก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 ก็บอก I love you อะไรก็ I love you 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 อะไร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 ก็ I love you I love you.
คุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกสุดท้ายของรายการลูกทุ่งอินเตอร์ออนทัวร์ครับหลังจากที่ได้ชมกิจกรรมดีๆบทเพลงเพราะๆไปแล้ว
ค่ะ
และตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ใจดีต่างๆเลยครับผม
ต้องขอขอบคุณค่ะคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์นะคะจัดงานจัดการครั้งใดคิดถึงคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์เลยค่ะไฟแสงสีเสียงเวทีเล็กเวทีกลางเวทีใหญ่นักร้องตลกคาบาเล่แดนเซอร์เรียกได้ว่าครบทุกอย่างกับคอนเสิร์ตลูกทุ่งอินเตอร์ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ
รวมถึงนะครับนิตยสารลูกทุ่งอินเตอร์ครับนิตยสารของคนลูกทุ่งเพื่อคนบันเทิงครับรับรู้ข่าวสารใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อ่านได้กับลูกทุ่งอินเตอร์
ขอขอบคุณค่ะสารแทนคุณและยิ่งยงพลัสค่ะ
หนังสือพิมพ์เจาะข่าวครับผม
www.luktunginter.com ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมตุ่นอินเตอร์ครับ
พิมพิรักษ์ถนอมจิตค่ะ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ลูกทุ่งอินเตอร์ขอน้อมเสนอแนะนำ